อ่ะคุณพี่ อ่า เดี๋ยวป้าตาม
โอเค
เขาจะต้องให้ balance กันนั่งยังไงบอกนะน้อง
ครับ เดี๋ยวด้านหน้าขอแค่สี่ท่านพอนะครับ ด้านหน้า
อ่านั่งนี่แหละสลับกระเป๋าเรานี่ไว้ไหนอ่ะ
เต็ม กระเป๋ามีช่องเก็บสัมภาระใต้ที่นั่งนะครับ หรือว่าวางที่ที่ได้ได้ครับ ที่เราเหลือเยอะครับวางบนที่นั่งก็ได้
สมชายแม่เอานั่นมา
ครับ ตอนนี้อยู่บนหน้า <laughs> บนสุดของเรือแล้ว
แว่นถ่ายรูปหน่อยแว่น
ต่อทางนิดนึงครับ ผมขอ
อืม
สมชายโอเค
โอเค ตายแล้ว
ไม่จ่ายเหรอ
เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวไม่สวย
เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น อ่ะหนึ่งสองสามเพราะตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ
อ่ะถ่ายหนูกับพี่ถ่ายมั้งแม่ อ่ะพี่นัท
แม่สลับ
นัท
คอยสลับ
เอาให้พี่นัท
แต่ถ้า เอาน้ำส้มเอานี้
คุณแม่เอาน้ำส้ม
เอา
ไม่เอาเหรอ
ป่ะ
น้ำอะไรไหมครับ
เอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่านี่เอาด้วยกัน
เอาเอากินด้วยกัน
ใจของไม้นั่งกลางๆนั่นได้ไหม
ฉากไหนที่ถ่ายแบบหัวเรือสวยอ่ะ
เห็นเปล่า
หัวเรือสวยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเกาะต่อไปดีกว่า
พี่ชอบไม่อบอุ่นเลยพี่ เอาไป
เออ
เออ เดี๋ยวอยู่ก็จอดแล้วให้กลับ
ครับ ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เด็กๆ
ไฮไลท์เนาะ
อ่าใช่ครับ
ชั่วโมงหนึ่งไป
โอเค
ฝั่งนู้นน้ำทะเลมันจะใสกว่าฝั่งนี้
โหนี่ขนาดไม่ใส่เนาะ
ใช่ไหมเราค่อยเล่นเนาะ อันนี้เราไปไหว้พระเอ่อถ่ายลงถ่ายรูปย่าอย่า
คราวนี้ เราไปไหว้พระถ่ายรูปใช่ครับ
เพราะแว่นกระเป๋าไม่เอาไปนะ
เอาไปทำไมอ่ะ
อืม
มีแต่ของเขาแหละก็อ๋อไม่ไม่ต้องเอาไปนะ
มือถืออะมือถือ
กระเป๋าเงินตัวเองอยู่ไหน
เอาไปดิจะไปถ่ายรูปเพราะตรงนั้นมันมีทะเล
เย้ไปลงสิครับคุณทอง อ้าวกระเป๋านัดไปไหนวะเนี่ย ไปเอามา
เขายัดไว้ข้างล่างหรือเปล่าวะ เอางั้นกล้องลูกไม่ต้องเอาไปหรอกมั้ง
ที่ไหนกันครับ
อ๋อเดี๋ยวเราไปถ้ำพระนางนะครับถ้ำพระนางที่อ่าวไร่เลอ่ากระบี่ครับ
โอเคครับ โอเคครับ
น้องพลอยก็สรรหาจะตายที่เอาปล่อยนะ ปล่อยตั้งแต่แรกนะ มันไม่มีมันก็ไปทั่วไปหมดเลยนะเพราะว่านวดทีเดียวสารทิศเพราะว่าไม่มีเห็นเขาก็อยากก็แบบว่า ไม่ที่สุดจะของ ของเงินไปกองอื่นนี่ไงอันนี้ก็ปล่อยปะไม่ปล่อยหรออ่ะเดิน เราจะถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับไต่เชือกนี้ไปแต่แต่มันลื่นครับของผมไม่ค่อยได้ทำ
อ๋อที่ว่าใช้เชือกเขาเหรอ
แล้วถ้าแบบปีนแบบจริงๆจังๆครับอีกอีกฝั่งนู้นใช่มีอุปกรณ์ให้
พี่นัทพี่นัทเขาบอกว่าตอนนั้นนักท่องเที่ยวเต็มเลยลิงมันมาเดินเต็มเลยนะ